ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดาวราหูเป็นดาวผู้ใหญ่ จะย้ายเข้าภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง การต่างประเทศ และการเดินทาง โดดเด่นด้านผู้อุปถัมภ์ ทำอะไรก็มีคนเกื้อหนุน จึงสำเร็จโดยง่าย ประสานงานราบรื่น อาจเปลี่ยนนาย ถ้าคนเก่าไม่สนับสนุน จะได้คนใหม่ที่ดีกว่า เจอคนดีมีเมตตา ให้ความเป็นธรรม เดือนนี้ดาวการงานยังอยู่ในภพเสียหาย แต่สลับเรือนกับดาวแห่งการริเริ่มใหม่ มีมาตรฐานเป็นอนุเกษตร มีโอกาสใหม่ๆพุ่งเข้าหา ชีวิตมีทางเลือก ดาวประจำตัวก็จะย้ายเข้าภพการงาน เปลี่ยนงานก็ดี ไม่เปลี่ยนก็ได้ อยู่ที่ไหนก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้น สบายใจขึ้น หาเงินได้คล่องตัวขึ้น มีโชคลาภเล็กน้อยจากสังคมเพื่อนฝูงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวราหูจะย้ายจากราศีมีน เข้าราศีกุม ในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ ดาวราหูเป็นดาวใหญ่ เมื่อย้ายทีอาจส่งผลกระทบต่อแต่ละลัคนาราศีก่อนย้ายจริงประมาณหนึ่งเดือน จึงอาจเห็นผลตั้งแต่เดือนเมษายนนี้แล้ว คลิปนี้เป็นการทำนายโดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงขอให้ดูตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการทราบเรื่องราว ชีวิตการงานการเงินของคุณนะคะ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดนะคะ สามารถทักเข้ามาถามได้ใน ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วอิงที่ลัคนาเป็นหลัก แต่ว่าคุณสามารถดูราศีประกอบได้นะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีเนี่ยก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณต้องการจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวมิถุนลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามิถุน ดาวพระราหูเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสุภะ แปลว่าความเจริญรุ่งเรือง การต่างประเทศ การเดินทาง ผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์ เป็นดาวดีนะคะ ก่อนหน้านี้สถิตอยู่ที่ภพเรือนการงาน ซึ่งก็เป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับการงานหรือการทำกิจกรรมต่างๆของคุณเนี่ย แปลว่าก็มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์อยู่ เพียงแต่ว่าดาวการงานของคุณน่ะอยู่ในภพเรือนเสียหาย นั่นแปลว่าผู้ใหญ่ก็อุปถัมภ์แบบลับๆ ออกหน้าไม่ค่อยได้ เพราะดาวการงานคุณไปอยู่ในภพเรือนแห่งการปิดบังซ่อนเร้น แถมยังมีดาวมรณะสถิตอยู่ในภพเรือนผู้ใหญ่อีก บางทีผู้ใหญ่ก็เอื้อเอ็นดูดี เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่อาจจะอยู่ในจุดที่ไม่ได้มีอำนาจเหมือนแต่เก่าก่อนเหมือนที่เคยอุปถัมภ์มา หรือผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วย หรือผู้ใหญ่อาจจะมีศักยภาพไม่มากพอที่จะช่วยเหลืออะไรเราได้มากนัก เมตตาเอ็นดูก็จริง แต่ว่าไม่ได้ให้ความช่วยเหลือได้เต็มที่เท่าที่ควร แต่พอดาวพระราหูจะย้ายมาเป็นเกษตร นั่นแปลว่าผู้ใหญ่จะมีอำนาจมากขึ้น จากก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่อาจจะโดนโยกย้ายไปอยู่ในจุดที่ไกลจากเราผู้ใหญ่ที่เอื้อเอ็นดูเราอะนะคะ ก็จะย้ายกลับมาอยู่ในจุดที่สามารถคุ้มครองเรา สามารถเกื้อหนุนเราได้ดีขึ้น ใครก็ตามที่มีผู้ใหญ่เจ้านายที่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าคุณเท่าไหร่ ทำงานดีแต่ว่ามองข้ามไป หรือว่าอาจจะมีลูกรักซึ่งไม่ใช่คุณเนี่ย ผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยก็จะมีเหตุ หรือว่ามีเรื่องที่จะต้องเปลี่ยนแปลงทำให้เขาจะไม่ได้เป็นนายคุณต่อไป คุณจะได้นายใหม่ที่ดีกว่า หรืออีกกรณีหนึ่งคือผู้ใหญ่ก็อยู่ที่เดิมแหละ แต่คุณเปลี่ยนแปลง เพราะชีวิตคุณจะมีทางเลือกนะคะ จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้เลือก ถ้าเกิดว่าอยู่ที่เดิมและดูทรงแล้วว่านายที่เขาไม่ค่อยช่วยเหลือสนับสนุนคุณเนี่ยน่าจะยังอยู่ตรงนี้ต่อไปอ่ะคุณมองหาโอกาสใหม่ได้เลย หรือบางทีไม่ได้มองหาหรอกมันมีโอกาสใหม่พุ่งเข้าหาก็ได้ เพราะว่าดาวประจำตัวคุณเดือนนี้อยู่ในภพเรือนที่ดี อยู่ในภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง พอย้ายก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนการงาน ดังนั้นโอกาสทางด้านการงานจะเปิดจะมีโอกาสเยอะขึ้น ก็มองหางานใหม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีวี่แววว่าเจ้านายจะย้ายไปไหนเจ้านายที่ไม่ได้เกื้อหนุนนะนะคะ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้นายใหม่กับองค์กรใหม่ที่เขาสนับสนุนคุณมากกว่า อันนี้ในกรณีที่คุณอยู่ในองค์กร ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเจอกับลูกค้าที่ชอบเอารัดเอาเปรียบลูกค้าที่มาเป็นลูกค้าประจำก็จริงอะแต่เขามาเป็นลูกค้าประจำของเราเพราะเขารู้สึกว่าเขาถือไพ่เหนือกว่า เพราะเขารู้สึกว่าเห็นเราไม่มีทางเลือกยังไงเราก็ต้อง ง้อเขาทำให้เขามีอำนาจต่อรอง แล้วบางทีไม่ค่อยเป็นธรรมเราต้องยอมตรงนั้นตรงนี้เยอะต้องลดราคาเยอะทำให้เราได้กำไรน้อยเนี่ยลูกค้าเหล่านั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องงอแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวจะมีลูกค้ารายใหม่ที่เขาให้ความเป็นธรรมมากกว่าเดิม ที่เขาจะสนับสนุนคุณตรงกับความรู้ความสามารถของคุณ บางทีก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเลือกไม่ได้จะเจอแต่ลูกค้าที่เขากดคุณนะคุณมีความรู้มีความสามารถก็จริง provide สินค้าและบริการให้เขาดีก็จริง แต่ว่าก็มาขอลดตรงนั้นตรงนี้ หาจุดตำหนินิดๆหน่อยๆก็เอานะคะ เพื่อที่ว่าจะมา take benefit จากเราเนี่ยต่อไปเนี้ยคุณจะมีโอกาสได้เจอลูกค้าที่ดีขึ้น ลูกค้าที่เคย treat คุณไม่ดีเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเขี่ยทิ้งหรือไม่รับลูกค้าเหล่านั้นต่อไปได้เลยค่ะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงที่ดาวพระราหูย้าย เดือนนี้ดาวราหูยังไม่ย้ายนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเป็นดาวใหญ่ บางทีอาจจะส่งผลก่อนที่จะย้ายสักหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คุณอาจจะเห็นโอกาสและเห็นทางเลือกใหม่ๆ และไม่ว่าจะเป็นตัวเจ้านายหรือลูกค้า ที่น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น ทีนี้ถ้าอยู่ที่เดิมหรือว่าลูกค้าเดิมๆที่มีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยเกื้อหนุนอุปถัมภ์เท่าไหร่ เดือนนี้ถ้าเกิดว่าคุณเห็นวี่แววว่าจะได้รับความสนับสนุนเกื้อหนุนที่ดีขึ้นจากลูกค้าเจ้านายหรือที่เรียกรวมๆว่าผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนงานก็ได้นะ อยู่รอดูต่อไปจะมีโอกาสดีๆ ที่จะทำให้การงานของคุณเนี่ยสบายอกสบายใจมากขึ้นค่ะ ทางด้านดาวการเงินคือดาวแห่งการสร้างเงินสร้างรายได้เนี่ยนะคะ คือดาวพระอังคารสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎเป็นภพเรือนการเงิน ดาวดวงนี้เนี่ยยังเป็นดาวโชคลาภด้วย ดังนั้นเนี่ยคุณมีการเงินที่คล่องตัวขึ้น และยังมีโชคลาภอีกด้วย ทีนี้โชคลาภได้จากอะไร ไปดูที่ภพเรือนโชคลาภมีดาวแห่งสังคมเพื่อนฝูง และการเดินทางมาสถิตอยู่ ดังนั้นอาจจะได้โชคลาภจากสังคมเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าการเดินทางระยะใกล้นำพาให้คุณมีโอกาสทางด้านโชคลาภมาได้บ้างค่ะ แต่จะเป็นโชคลาภเล็กๆนะคะ เนื่องจากว่าดาวไม่ได้มีมาตรฐานโดดเด่นอะไร แถมยังเดินช้าผิดปกติหน่อยนึงด้วยค่ะ คนรอบข้างนะคะ สนับสนุนดี เจ้านายเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ เจ้านายก็คือผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าผู้ว่าจ้างหรือว่าลูกค้าเนี่ย ก่อนหน้านี้ถ้าเคยกดเรานะคะ ถ้าเคยให้ความไม่เป็นธรรมเนี่ย ตอนนี้จะดีขึ้น สำหรับเพื่อนร่วมงานไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือเราได้ดีมากๆ แล้วก็มีความสมัครสมานกลมเกลียวสามัคคีกับเราดี ส่วนลูกน้องก็ไม่มีปัญหาใหญ่ ดาวลูกน้องเนี่ยมีมาตรฐานเป็นอนุเกษตรด้วย อยู่ในภพเรือนการงานด้วย ดังนั้นลูกน้องเก่งค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า นั่นแปลว่าคุณมีโอกาสริเริ่มใหม่ ดังนั้นเนี่ยชาวมิถุนเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเลือกที่จะเปลี่ยนงานนะคะ หรือถ้าแม้นว่าคุณอยู่ในที่เดิม มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันจะต้องมีการริเริ่มใหม่อะไรบางอย่าง ซึ่งพอว้ามาดูไพ่ใบสุดท้าย ไพ่จบ ไพ่สรุป ไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ของความเป็นอิสระ นี่คือไพ่ของความสุขอิสระเสรีนะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเคยรู้สึกกดดัน ที่มันเคยรู้สึกว่าไม่ชอบธรรมเคยรู้สึกว่าไม่มีคนเห็นคุณค่าเนี่ย คุณมีอิสระที่จะเลือก เลือกที่จะไปจากจุดนั้น หรือเลือกที่จะอยู่ต่อ เพราะเห็นโอกาสว่าจุดนั้นมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มันเริ่มมองเห็นอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้ว โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของคนอุปถัมภ์ เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ย เริ่มจะมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วค่ะ ในตำแหน่งของการเงินได้ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ นั่นแปลว่าการเงินที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานเนี่ยจะได้แล้ว อันนี้หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คุณจะต้องมีความรู้สึกว่าคุณทำงานเต็มที่แล้ว แต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยมันยังไม่ได้สมน้ำสมเนื้อกับความรู้ความสามารถเท่าไหร่เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณควรที่จะต้องได้ปรับเงินเดือนขึ้น หรือว่าได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นเนี่ย เดือนนี้มีโอกาสได้ แต่ถ้าก่อนหน้านี้คุณทำงานแบบว่าเออให้เงินเท่านี้ฉันก็ทำงานเท่านี้แหละนะ ไม่ได้ทำงานเกินกว่ารายได้เนี่ย ตรงนี้ถือว่าคุณยังไม่ได้รอคอยเนิ่นนานอะไร เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยกดมาตรฐานของตัวเองลงทำงานเท่าที่เขาจ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่ได้นะ ตรงนี้ต้องสำหรับคนที่ รอคอยมาเนิ่นนาน คือถึงแม้ว่าเขาจะให้รายได้น้อย แต่ว่าเราก็จะต้องทำงานดีเต็มกำลังเต็มความสามารถทำงานให้เกินจากสิ่งที่เขาให้อ่ะจ้างร้อยเล่นพันอย่างเงี้ย อันเนี้ยตอนเนี้ยคุณจะได้สมน้ำสมเนื้อละค่ะ ส่วนเงินที่รอคอยอื่นๆนะคะ เงินอะไรก็ตามที่รอคอยนะ ลูกหนี้เก่าเอ่ยนะ เงินที่เคยลงทุนเอาไว้เนิ่นนานเอ่ย เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้หมดค่ะ สำหรับไพ่ในตำแหน่งของโชคลาภได้ไพ่การเดินทางสังคมเพื่อนฝูงนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ข่าวดีด้านการงานด้วย ดังนั้นโชคลาภก็มาจากสังคมเพื่อนฝูงเพื่อนอาจจะพาไปกินพาไปเที่ยวนะคะ หรือว่าอาจจะมาจากการเดินทางก็ได้ แล้วมีความเป็นไปได้สูงว่าโชคลาภก็คือมาในรูปแบบของทางเลือกใหม่ๆเกี่ยวกับการงานนั่นแหละค่ะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่การงานด้วย สุดท้ายไพ่จบไพ่สรุปเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะคะเป็นไพ่ประจำตัวของคุณและเป็นไพ่ของความมีอิสระนะคะดังนั้นช่วงเวลานี้นะคุณมีอิสระที่จะเลือกที่จะใช้ชีวิตบางคนก็อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเลยคือเคยทำงานประจำก็อาจจะอยากเปลี่ยนมาเป็นฟรีแลนซ์ชีวิตจะได้มีอิสระมากขึ้นหรือบางทีก็อาจจะเปลี่ยนจากฟรีแลนซ์มาเป็นงานประจำก็ได้แต่ความเป็นอิสระตรงนี้ไม่ได้เป็นอิสระจากการทำงานประจำแต่อาจจะเป็นอิสระจากความกังวลเรื่องการเงินเพราะตอนเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยการเงินบางทีมันไม่เสถียรตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าการเงินมันจะเสถียรขึ้นมันจะมั่นคงขึ้นเพราะเราจะได้เงินเป็นเงินเดือนที่มันจะได้ประจำทุกเดือนมันก็อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้แต่มันดูว่าชีวิตมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สามารถเข้าไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียง เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียน สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ